สวัสดีเจ้า ปี้น้องสู่ผู้สู่คนนะเจ้า ต๋อนนี้อยู่กับน้องแพงช่องฮักบ้านนานะเจ้า วันนี้น้องแพงจะปาปี้น้องเข้าครัวเจ้า มาทำเมนูนี่เลยเจ้า วันนี้จะปาปี้น้องมาทำแกงนางหวานใส่มะเฟืองแล้วก็ใส่ปูเจ้าเนาะ วัตถุดิบนะเจ้า อันหลักๆ เลยเจ้า นี่เจ้า บอนนะเจ้า อันนี้เป๋นบอนเนาะ เปิ้นห้ามฮ้องบอนคันเจ้า เปิ้นฮ้องบอนหวาน จริงๆ ก็นางหวาน บอนก็คือบอนคันแหละเจ้า อันนี้เฮาเอาไปเผาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็เผาล้างน้ำแล้วนะเจ้า ก็ได้จะอี้มา เดี๋ยวก็ไปดูวิธีทำนะเจ้า ในช่องของบ่าวไทบ้านได้เลยนะเจ้าเนาะ มีบอนนะเจ้า แล้วก็มีนี่เจ้า ผักละเนาะ ผักชะอมจ้ะ ใบแมงลักนะเจ้า ปูนะเจ้า วัตถุดิบนะเจ้า แล้วก็มีเครื่องปรุงก็จะมีเป๋นในส่วนของเครื่องปรุงนะเจ้า ก็จะมีตะไคร้ หอมแดง พริกนะเจ้า ส่วนแล้วก็จะมีมะเขือ มะเขือเหลืองนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่ามะเขือเหลืองเนาะ มะเขือเหลืองกับมะเฟือง ตั๋วนี้จะเป๋นตั๋วตัดความคันนะเจ้า แล้วก็มีมะเขือพวงตวยเจ้า แล้วก็ต๋ามด้วยน้ำยานางนะเจ้า อันดับแรกเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอานางหวาน เอาบอนเนี่ยมานึ่งก่อนนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวไปนึ่งก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะตำพริกนะเจ้า พริกกับหอม พริกกับหอมนะเจ้า นี่นะเจ้า พริกแดงใส่ เดี๋ยวก็ตะไคร้เจ้า ใส่สามหัวนะเจ้า ในตะไคร้มันหัวใหญ่ ทุบมาเนี่ยเจ้า นี่ ใส่รวมกับโขลก มะเฟืองบางส่วนนะเจ้า นี่ เหลือเนี่ยเจ้า น้องแพงจะเอามาคั้นน้ำนะเจ้า นะเจ้า นี่ เดี๋ยวจะมาเตรียมในส่วนของปูนะเจ้า ส่วนที่เป๋นมันปูนะเจ้า เนี่ย เฮาจะเอาแต่มันเนาะ ส่วนที่เป๋นกระดองเราจะเอามันมัน ตั๋วปูนะเจ้า ตรงอกมัน เฮาจะบ่เอาก้าม แล้วก็บ่เอาขานะเจ้า ใส่ เอาในส่วนกะปินี่ออก จะสับก็ได้นะเจ้า ปี้น้อง ง่ายดี
อยู่ไหนมาเหรอจ๊ะ เกยชัย นาแถวนั้นน้ำ
มะเขือเหลืองนะเจ้า
มึงกินถั่วแล้วมึงทิ้งเปลือกแบบนี้เหรอ
ได้แล้วเจ้า บอนตี้เอาไปนึ่งนะเจ้า ร้อน แล้วก็จะหั่นนะเจ้า หื้อมันเป๋นชิ้นพอคำ มันฮ้อนนะเจ้า น้องแพงได้หั่น ขนาดไอ้ความยาวของเนี่ยเจ้า หมอกปอคำนะเจ้า ประมาณสัก 2 เซนเนาะ ประมาณ 2 เซนอาจจะได้อยู่เจ้า ประมาณนะ เซนนึ่ง 2 เซนอาจจะแล้วแต่ความชอบนะเจ้า นี่ ได้แล้ว เจ้า ต๋อนนี้ในส่วนของเครื่องปรุงนะเจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าเนาะ ตี้วัตถุดิบตี้เฮาจะต้องใส่ ขั้นแรกเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอานางหวานเนี่ยใส่ตี้นึ่งตะกี้เจ้า ไปคั่วก่อนนะเจ้าเนาะ ขั้นแรกคั่วเจ้า นี่ จะคั่วหื้อมันออกแห้งสักหน้อยนะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้มันก็จะเริ่มใก้แห้งละ ได้แล้ว ใส่น้ำใบยะนางนะเจ้า น้ำขัดยะนางใส่เลย ถ้ามันเริ่มแห้งแล้วนะเจ้า มะเขือเหลืองนะเจ้า กับมะเขือพวง ใส่เลยเจ้า เฟืองซอยนะเจ้า น้ำมะเฟืองนะเจ้า ใส่น้อยนึ่งก่อนนะเจ้าเนาะ กั๋วมันเปรี้ยวเกินเจ้า เพราะตะกี้เฮาใส่ลูกไปอยู่ ปรุงก่อนเนาะ แล้วต๋อนนี้เฮาต้มสักพักก่อนนะเจ้าเนาะ รอหื้อมะเขือมันสุกก่อนเจ้า น้ำปลาเจ้า ใส่เป๋นตอน น้ำ พริกแกงนะเจ้าเนาะ ตี้เฮาต๋ำตะกี้เจ้า พร้อมตะไคร้เจ้า ใส่ไปเลยเจ้า เพราะว่าได้ตี้แล้วนะเจ้าเนาะ เขาก็ว่าประมาณว่ามะเขือสุกนะเจ้า แล้วก็ต้มไปสักพักนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวก่อน น้องแพงจะหมั่นเติมน้ำยะนางนะเจ้า เพราะว่าอันแก๋งนางหวานเนี่ยจะน้ำบ่ค่อยหลายนะเจ้า แต่ค่อยๆ เติมมันเนาะเจ้า เนาะ เพราะเฮายังบ่ได้ปรุงเตื้อ นี่ ผงวิเศษนะเจ้าเนาะ ผงชูรสเจ้า นี่นะเจ้า รสดี ปี้น้องเจ้าจะใส่เป๋นมะขามเปียกก็ได้นะเจ้า แต่อันนี้น้องแพงใจ๊มะเฟือง เพราะมะเฟืองมันจะออกหวานๆ หน้อยนะเจ้าเนาะ โอเค เกลือเจ้า อันนี้ตามด้วยปูนะเจ้า นะ อกปู เดี๋ยวจะมันปู ท้ายนะเจ้า ชะอมกับใบอีตู่นะเจ้าเนาะ ใบแมงลักเจ้า ใส่เลย ร้อยแล้วนะเจ้า โอ้ นี่เสร็จทุกอย่างแล้วเจ้า เดี๋ยวขอชิมสักหน่อย ชิมน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปชิมตอน ลำเจ้า ปี้น้อง ไป รอถ้ากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นเนาะเจ้า น้องแพงจะตักใส่ถ้วยนะเจ้า นี่ แกงนางหวาน ใส่ปูนะเจ้าเนาะ ใส่อกปูนะจ๊ะ นี่ ปี้น้องเอ๋ย ได้ละเจ้า ปี้น้อง โอ้ ปี้น้องมา เดี๋ยวน้องแพงจะจิ้มหื้อผ่อนะเจ้า ในส่วนของบอนนะเจ้า ว่าคันหรือเปล่านะเจ้า นี่เจ้า เข้ากั๋นเจ้า รสชาติบ่คันนะเจ้า บ่มีอาก๋าน บ่มีความรู้สึกแบบว่ามันกับแบบคันคอหยังเลย บ่มีสักหน่อยเลยเจ้า นี่ ส่วนต๊องปูนะเจ้า ฟินเลยเจ้า ปี้น้อง อันสำหรับคลิปนี้นะเจ้า น้องแพงก็คงต้องขอตั๋วลาปี้น้องไปก่อนนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวจะแต่งกับข้าวกับหยังไปกิ๋นข้าวกับปูกับเจ้าคุณก่อนนะเจ้า สำหรับคลิปวันนี้นะเจ้า น้องแพงก็ขอฝากคลิปไว้เต้าอี้ก่อนนะเจ้าเนาะ ก็ฝากปี้น้องจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อแด่นะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า แมลงวันได้กิ๋นปูนาตะกี้นะเจ้า ปะ เดี๋ยวน้องแพงเก็บเอาไปหีบเก็บใส่ตู้ก่อนนะเจ้าเน้อ สวัสดีเจ้า